สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิร์ดสุภูสุคนเนาะ ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่สี่แยกปทุมวันนะครับผมนะคลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศนะครับผมหลังจากที่นำป้ายกทมออกนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ ยี่สิบ วันอาทิตย์นะครับวันหยุดของหลายๆคนนั่นเองนะครับผม นี่ทุกคน จุดนี้นะครับผมเมื่อก่อนนะครับ ก็จะมีป้าย ของกทมนะครับผมมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ พอเวลาผ่านไปนะครับผมทำให้ป้ายนั้นนี่มันเก่านะ ทางกทมเองก็ได้นำออกนะครับผมเมื่อวัน คืนวันเสาร์เมื่ออาทิตย์ก่อนๆนะครับผม ทำให้มุมตรงนี้นะครับผมมีพื้นที่ถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวนี่เยอะมากทุกคน นี่ครับ เป็นนักท่องเที่ยว น่าจะเป็นชาวจีนนะครับผมเนี่ยทุกคน มาถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายสองโมงนะครับผม อากาศวันนี้ก็ดูครึ้มๆนะ นี่ทุกคนบรรยากาศอยู่ตรงสกายวอล์กนะครับ นี่นะครับผม พื้นที่ถ่ายรูปนะครับ <laughs> นี่ทุกคนเมื่อก่อนนี้ไล่ต่อคิวกันถ่ายนะครับผมนะแต่ว่านำป้ายออกแล้วนี่พื้นที่โล่งมาก โล่งตาสุดๆนะครับผม มุมนี้ก็จะสวยนะครับนี่เขาก็จะถ่ายรูปมุมนี้ทุกคน นี่ครับ สวยนะครับผมนะ มุมนี้ นี่ทุกคนผู้คนก็กำลังทยอยกัน ออกมาจากห้างนะครับผม นี่ครับผมนะเมืองไทยทุกคน ถ้าฝนไม่ตกนะครับผมนะแต่ละพื้นที่ของ ประเทศไทยนี้จะมีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะมากทุกคน ถ้าฝนไม่ตกนะ เมื่อวานนี้ฝนก็ตกทุกคนประมาณช่วงสี่โมงนะครับผม ตกแรงมากนะครับ นี่ โอ้วันอาทิตย์นี้คนเยอะมาก นี่ครับผมมาเป็นครอบครัวเลยทุกคน นี่ทุกคนนี่นะ นี่นะครับผมฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ห้างนะครับผมนะที่เชื่อม ต่อกันอยู่สองห้างทุกคน นี่ครับ เย็นนะครับผมนะอากาศวันนี้นะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม นี่ทุกคน นี่ครับผม นักท่องเที่ยวนี้ รีบพากันมาถ่ายรูปเลยทุกคน เวลา เอาป้ายออกนะครับผมนี่ต้องรีบต้องไล่รีบกันมาถ่ายรูปนะครับผมนะ เห็นไหมทุกคน นี่คือความสวยงามของกทมนะครับ ดูโล่งตาไหม <laughs> ก็มี เอฟ ซี บางบางส่วนนะครับผมนะก็ ไม่ชอบนะครับผมที่ทางกทมแนะนำป้ายมาตั้งไว้นะ บางส่วนก็ว่าเปลืองงบนะครับผม นี่ครับ โห คนยิงเยอะทุกคน บาพี่น้อง นี่ขนาดยังไม่ค่ำนะครับผม
弟弟过来。
นี่ครับ อืม นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับผมของวันหยุดนะครับ นักท่องเที่ยวนี่โอ้โห ออกมาจากห้าง เอ็ม บี เค เยอะมากทุกคน นี่ครับ จุดนี้นี่โอ้ ไม่ว่างเลยทุกคนนะ เออ มีนักท่องเที่ยวเดินตลอดแล้วก็มาแวะถ่ายรูปตลอดนะครับ แลนด์มาร์คระดับโลกจริงๆทุกคน หนุ่มสาวถ่ายรูปกันโยกใหญ่เลยนะทุกคนนะ อยู่ในห้าง เอ็ม บี เค นี่คนเยอะแน่นอนทุกคน นี่ครับ นี่ครับผมบรรยากาศ ตอนเที่ยงนะครับ อากาศดีวันนี้ นี่ครับผม เยอะไหมทุกคน นี่แหละครับผมนะเสน่ห์ของเมืองไทยทุกคนสถานที่ท่องเที่ยว สวยๆให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับผมนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีประเด็นกันอยู่นะครับผมนะกับป้ายกรุงเทพแบงคอกแห่งนี้นะครับ บางคนก็ว่าอันเก่ามันคลาสสิกกว่านะครับ บางคนก็ว่า ควรทาสีใหม่นะครับผม ก็เลยแก้ปัญหาโดยการนำสติกเกอร์นะครับผมนำมาแปะไว้แบบนี้นะครับผม ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว อยู่อยู่นะครับผมนะเพราะว่านักท่องเที่ยวนี่แบบว่าแบบว่ามัน แปลกตาดีนะครับผมเมื่อก่อนนี้เป็นเป็นแค่พื้นปูนธรรมดานะครับแต่พอเอาสติกเกอร์มาติดก็สวยงามไปอีกแบบนะครับผม ครับนักท่องเที่ยวพา ครอบครัวมาเที่ยว ภายในสกายวอล์กก็จะมีถังขยะแล้วก็ กล้องวงจรปิดนะครับผมนะ ติดไว้รอบสกายวอล์กเลยทุกคน เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้ต้อมก็เดินเข้ามาในห้าง เอ็ม บี เค แล้วนะครับผมนี่ครับบรรยากาศภายในห้างนะครับผมก็จะมี นักท่องเที่ยวมาเดินเยอะเลยทุกคน นะครับชาวต่างชาติเยอะมาก ภายในห้างนี้ก็จะมี ร้านค้าต่างๆนะครับผมนะเยอะเลยทุกคน ตอบโจทย์สำหรับนักท่องเที่ยวเลยนะครับผมนะ มีครบทุกสไตล์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านไอศกรีมทุกคน นี่นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่นะครับผมนะบรรยากาศที่ห้าง เอ็ม บี เค นะครับ นักท่องเที่ยวพากันนิยมมาเดินกันมากทุกคน นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับผมนะข้างใน ทุกคนดูนักท่องเที่ยว โอ้โหทุกคนนะ มีครบทุกชาตินะครับผม จุดที่ต้อมมายืนอยู่นี้ก็จะเป็นจุดที่ ชมจอ สาม ดี นะครับผม นี่ สามารถมา ยืนชมได้ทุกคนนี่จอนี้ทุกคน นี่ครับ นี่ครับผมนะรายได้เข้าห้างน่าจะ หลายแสนหลายล้านอยู่นะครับผมนะแต่ละวันนะ นี่ทุกคน ค่าเช่าที่ขายของอยู่ในห้างนี้น่าจะ แพงนะครับผม พอดูจากปริมาณนักท่องเที่ยวนะครับผมที่มาเดินนะ น่าจะแพงอยู่นะครับผมใครที่รู้ข้อมูลนะครับหรือว่ามีญาติพี่น้องที่มาเปิดร้านขายของที่ห้าง เอ็ม บี เค นะครับผมต้อมอยากรู้ว่าค่าเช่าที่ ล็อกหนึ่งนี้มันกี่หมื่นทุกคน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับผม ต้มน่าจะว่าหลายหมื่นแน่นอนขนาดงานวัดนะครับผมนะวันหนึ่ง เช่าวันหนึ่งนี่ยังหลายหมื่นอยู่นะครับผม นี่ทุกคน ป๊า พี่น้อง โอ้โห อันนี้แค่จุดเดียวนะครับผมนะ แค่จุดชั้นสองนะครับผม ยังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับผม ด้านบนสุดก็จะมีอ่า เป็นโซนเล่นเกมนะครับผม ใครที่อยากจะเล่นเกมก็ขึ้นไปชั้นสูงสุดเลยทุกคน น่าจะประมาณอ่าเจ็ดชั้นมั้งครับผม แต่ว่าตอนนี้ทุกคน ป๊า เยอะมาก เยอะมาก เยอะสุดๆทุกคน นี่แหละครับผมนะ ห้างเมืองไทยแล้วก็การท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับผมนะ ปังมากช่วงนี้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกาสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยก็ฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมนะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ